ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ทักไม่คุยไม่เอาแล้วกับเขา เขาจะทำอย่างไร เลือก1หรือ2หรือ3พิมพ์ใต้โพสต์ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำต่างตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยาก เรียนโหรเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไปใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงอาจารย์เจ้าไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาทำนายดวงชะตาสำหรับคุณใครที่อยากสะสมไพ่ใครที่เป็นสายบรมครูองค์ปู่อยากบูชาไพ่ กดจิ้มเข้าไป ตั้งจิตนิ่งๆสำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่ง ไพ่ขึ้นมาว่าได้เปรียบ เขา หาวิธีที่จะได้เปรียบหรือควบคุมสถานการณ์ อาจเป็นการพยายามทำให้ตัวเองดูดีขึ้นหรือพยายามทำให้คุณกลับมาหาอีกครั้งเขาจะใช้ทุกกลยุทธ์หรือวิธีการต่างๆเพื่อกลับมาสู่ความสัมพันธ์และรักษาภาพลักษณ์ของตัวเขานะ ไปต่อมาขึ้นว่าทุกข์ใจวิตกกังวล บ่งบอกว่าเขามีความทุกข์ใจและวิตกกังวลที่ต้องเผชิญเมื่อคุณเลือกที่จะไม่ทักไม่คุยกับเขา เขารู้สึกเศร้าและกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกเจ็บปวดและไม่สบายใจที่ เขานะครับถูกครอบงำ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าหักหลัง ในช่วงนี้นะครับตัวเขาเองรู้สึกว่าหักหลังโดนหักหลังหรือว่ารู้สึกว่าคุณทำให้เขาเจ็บปวดหรือมีปัญหากับความสัมพันธ์กับคุณ อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยไว้วางใจแล้วก็รู้สึกโกรธที่เกิดจากการที่คุณเลือกไม่คุยหรือไม่สนใจเขา ไพ่ขึ้นมาเลยว่าบ้านนะครับเขาก็รู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยในบ้านเขาพยายามจะหาที่พักที่สบายใจที่พักผ่อนหย่อนใจ กับคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิท มีการพยายามที่หาที่พักพิงและที่สงบทางใจจากคนรอบข้าง ไพ่ขึ้นมาว่าบิดาหรือผู้ใหญ่ คำแนะนำ สำคัญและการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือผู้มีประสบการณ์เขาจะไปขอคำแนะนำและขอคำปรึกษาจากญาติผู้ใหญ่ที่เขาเคารพ แล้วก็พยายามหาคำแนะนำ ในการจัดการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ โดยรวมแล้วเนี่ยการที่คุณไม่ทักหรือไม่คุยกับเขาเนี่ยเขาต้องเผชิญความรู้สึกหลากหลายเขาก็พยายามนะที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นสำหรับเขา สำหรับคนเลือกหมายเลข2ไพ่ขึ้นมาเลยว่าเดินหน้า ผมบอกว่ามีการก้าวไปข้างหน้าไม่หันหลังกลับมามองสิ่งที่ผ่านมาเขาเลือกที่จะไม่ทัก เขาตัดสินใจจะเดินหน้า และเดินต่อไปด้วยตัวเขาเองพยายามก้าวข้ามความสัมพันธ์และมองหาอนาคตใหม่ สบายใจ บอกว่าถ้าคุณเลือกเป็นอย่างนี้เขาจะพยายามหาทางที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจและสงบใจพยายามหาความสุขจากสิ่งอื่นในชีวิตหรือจากคนรอบข้างจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น คู่ครองนะครับปัตตนิ บ่งบอกว่า เขาพยายามอาจจะหาคนใหม่นะครับหรือว่าคนที่สำคัญในชีวิตเขาพยายามมีหาความสัมพันธ์ที่มีความหมายและสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้น เดชอำนาจบารมีที่ลำบากสร้างมา หมายถึงเรื่องตอนนี้เขามุ่งมั่นจะทำงานและพัฒนาตัวเองพยายามใช้ความสำเร็จหรือบารมีที่มีทำให้ตัวเขามั่นคงและมั่งคั่งมากขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเขาอยู่นะครับขึ้นไพ่ ท้าวเวสสุวรรณมาเขาจะหันไปพึ่งพาและก็ศรัทธานะครับคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือหาสิ่งสงบใจจากเรื่องของศาสนาเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะครับหรือเขาอาจจะไปไหว้นะครับปู่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเพื่อสิ่งดีๆจะบังเกิดกับตัวเขา คนที่เลือกใบที่3 ให้ขึ้นมาเลยว่ามนตรีผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ เขาจะไปขอคำปรึกษาหรือคำแนะนำการสนับสนุนจากผู้ที่เขา เชื่อถือ เพื่อหาทางออกในเหตุการณ์ครั้งนี้ ให้ขึ้นมาเลยว่าชัยชนะ เขามองว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้ท้าทายที่เขาต้องเอาชนะและพยายามทุกวิธีทางเพื่อให้ได้ความสำเร็จเกิดขึ้นมา ให้ขึ้นมาเลยว่าคุ้มครองนะครับตอนนี้นะครับเขาพยายามปกป้องความรู้สึกตรงตัวเขาเองและพยายามทำให้สถานการณ์ไม่กระทบกับตัวเขามากจนเกินไป กำลังมองหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกสบายและปลอดภัยมั่นคง ไพ่ขึ้นมาเลยว่านะครับมีปากเสียงแตกแยกแล้วมั่นคงหรือมหาอุด บอกว่านะครับเขาจะเผชิญเรื่องของความขัดแย้งทางจิตใจทางร่างกายในตอนแรกแต่ในที่สุดเขาสามารถปรับตัวแล้วก็หาความมั่นคงในชีวิตได้ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าทำบุญ การสร้างบุญนะครับก็จะสร้างความดีเพื่อให้รับผลดีในอนาคตเขาหันไปเริ่มทำบุญหรือทำสิ่งดีๆเพื่อหาความสงบจิตสงบใจและสร้างความสุข สำหรับเขาได้ในอนาคตโดยรวมแล้วนะครับเขาจะหาทาง รับมือกับสถานการณ์ที่ เกิดขึ้นด้วยการขอความช่วยเหลือพยายามเอาชนะอุปสรรคและปกป้องตัวเองเผชิญกับความขัดแย้งเพื่อหาความมั่นคงแล้วเขาก็จะไปทำบุญเพื่อหาความสงบในท้ายที่สุด ใครที่ฝันถึงพญานาคฝันถึงถ้ำฝันถึงงูแนะนำ นาคเปิดบุญเปิดทรัพย์เปิดวาสนาเปิดบารมี เปิดโชคเปิดลาภ บูชาอย่างไรให้ชีวิตคุณพลิกผัน399เท่านั้น ใครที่ฝันถึงพญานาคฝันถึงถ้ำฝันถึงงูแนะนำนาคเปิดทรัพย์เปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภบูชาอย่างไรให้ชีวิตคุณพลิกผัน449เท่านั้นสำหรับนาคเปิดทรัพย์เปิดบุญเปิดวาสนาใครที่เป็นลูกหลาน พญานาค อยากขอพรอะไรได้ดั่งแรงอธิษฐานจิตแนะนำบูชาได้เลยใครที่ฝันถึงถ้ำใครที่ฝันถึงงูตัวคุณรักและศรัทธา ใน สายญาณพญานาคอาจารย์แนะนำให้บูชา นาคเปิดทรัพย์ เปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดการค้าขายเปิดโชคเปิดลาภใครที่ดวงตกสุดๆอาจารย์แนะนำให้บูชาจากปกติ499จัดโปรเหลือ449เท่านั้น แนะนำ หนุนดวงชะตาหนุนวาสนา สำหรับผู้ที่บูชา มีลูกแก้วสารพัดนึกด้วย ใครที่ดวงตกใครที่ปีชงใครที่ ฐานดวงชะตาตัวคุณติดขัดในทุกๆเรื่อง ติดบนหรือเปล่า ติดบนบานศาลกล่าวหรือเปล่าหรือติดกรรมอะไรในอดีตชาติหรือเปล่า อาจารย์เกียรตินำเสนอมากๆสำหรับดอกบัวบานเขียนยัน อักขระปลุกเสกแล้วเรียบร้อยแล้วมีสองสีให้เลือกนะครับคือดอกบัวบานสีขาวกับสีชมพู ทำไม คนเราถึงเอาดอกบัวถวายวัดถวายหิ้งเทพถวายหิ้งพระ ดอกบัวบานหมายถึงการเกิดใหม่ หมายถึงการขอชีวิต ถ้าชีวิตตัวคุณอยู่ในโคลนตมโทษทุกข์ในใจหนักมากนำเสนอมากๆสำหรับดอกบัวบานเขียนอักขระเลขยันต์ปลุกเสกแล้ว จากปกติ499อาจารย์จัดโปร เหลือแค่449เท่านั้น เปิดวาสนาเปิดบารมีถ้าตัวคุณมีพระหิ้งเทพและไม่ได้ค่อยถวายของอาจารย์เกียรติแนะนำมากๆแรงจริงดอกบัวบานจากปกติเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวาจากความรักติดขัด จากการเงินติดขัด จาก การงานติดขัดบูชาแล้วเปิด บุญเปิดวาสนาเปิดบารมี รับทรัพย์ รับโชครับสิ่งดีๆ มีให้เลือกสองสี สีชมพูและสีขาว บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุดอาจารย์แนะนำ บูชาสาลิกาลิ้นทองมีน้ำมันจันว่าน ยันอักขระณเมตตาบูชา449ทำพิธีแล้วสาลิกาลิ้นทองเน้นการพูดการเจรจา การพูดเจรจาเป็นทรัพย์ กระดกลิ้นได้เงินพูดอะไรคนรักพูดอะไรคนหลงพูดอะไรมีเสน่ห์จันว่านเรียกทรัพย์ เรียกการเงิน เรียกการค้าขาย เรียกคนอุปถัมภ์ พูดแล้วได้ทรัพย์พูดแล้วได้การเงินพูดแล้วได้คนอุปถัมภ์ พูดแล้ว ได้สิ่งดีๆปกติ499จัดโปร449เท่านั้นสาลิกาลิ้นทอง เหมาะกับตัวคุณมากๆตัวคุณบางทีก็ปากตรงปากแรง บางทีตัวคุณก็หงุดหงิดหุนหันพลันแล่นได้ง่ายๆแนะนำตัวคุณมีสาลิกาลิ้นทอง เพื่อเน้นการพูดการเจรจา หนุนดวงชะตา พูดแล้วแฟนรัก พูดแล้วแฟนหลง พูดแล้วมีเสน่ห์จันว่าน ใครที่ดวงตกยกมือขึ้น ใครที่ดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากจะมีความมั่นคงในชีวิต แนะนำตัวคุณบูชา ยันพระอรหันต์แปดทิศอักขระพม่ารามัน ยันอักขระ108ครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครอบชะตาสายขาว ส่งไปให้ตัวคุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชง ฐานดวงชะตาติดขัดการเงินเป็นทุกข์ ความรักเป็นทุกข์ ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวา อาจารย์จะเอายันอักขระครอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมาก แนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี หนุนนำดวงชะตาตัวคุณ กดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย 449 หนุนนำดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรม วันนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ 699 30 นาที ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตาแล้วตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวย หนูจะรุ่ง หนูจะรอด หรือไม่รอดตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เพราะการที่ตัวคุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์รับ